พร้อม ว่าสิไปพระเจ้าข้า เสด็จพ่อเสด็จแม่ ขอนำอีก ท้าวจึงก้มกราบไหว้ พ่อผมเอ๋ยท้าวเลยก้มกราบไหว้ ขันขันเลอะจึงเนี่ยมันว่าเนี่ยท้าวจึงก้มกราบท้าวเลยก้มกราบไหว้ก็ได้เด้อลูก จังว่าไง โอ้ยท้าวเลยก้มกราบไหว้ สองพระบาทเหนือหัวประนมมือสาธุรับพรมาปกเก่า นี่มันสิง่ายกว่ามั้ย
ครับ
ท้าวเลยก้มกราบไหว้ สองพระบาทเหนือหัว ประนมมือสาธุรับพรมาปกเก่า พ่อแม่เนาเมืองกวางสุขสบายสำราญอยู่ ให้มันได้ใจเดียวเด้ออย่าวักดู สองพระองค์ยังหดหูการลูกไปนี้เทื่อนี้สมหวังแล้วสิตาวคืน มาเมือง บ้าน เสด็จพ่อเสด็จแม่จงสบายพระทัยถอนถึงเวลาลูกศิษย์ตาวอย่าได้เป็นห่วงเท้าอย่าใจน้อยให้คืดน้ำเด้อพระเจ้าข้า สั่งพอ เท้าเลยเท้าเลยก้มกราบไหว้ สองพระบาทเหนือหัวประนมมือสาธุ รับพรมาปกเก่า พ่อแม่เนาเมืองกวางสุขสบายสำราญอยู่ สองพระองค์ยาวอดหูการลูกไปในเทือนี้สมหวังแล้วสิดาวคืน มาเมือง บ้าน สำราญอยู่สองพระองค์ยังหดหูการลูกไป ในเทือนี้ การลูกไปในเทือนี้ลงสมหวังแล้วสีดาวคืนสีดาวคืนยังสีก็ได้คันเจ้าของมีเสียง
หนึ่งสอง
เสียงเจ้าของล่ำคือ เนื้อเสียงแบบว่าพลังมันติดคือต่ำต้องรักกับไปฟังทำนองที่ต่ำ นี่ มองน้ำบิดาเจ้า ให้เรียนหยังพอบ่ว่า บ่ฮู้นำบิดาเจ้าให้เรียนหยังพอบ่ว่าอันนี้มันลำต่อแม่นบ่เอออันนี้เฮาบ่ต้องอันนี้
ลำต่อ แม่น
บ่ฮู้นะบ่ฮู้นำบิดาเจ้าให้เรียนหยังพอบ่ว่า บาดกลับมาพอผัดหายโมโหลายไล่หนี เรียนดนตรีบ่ขี้ลายการเป่าปีมีอาจารย์โปรดสงสารพระโอรส ไล่หนีนครกวง
ผมมักหลาย
บ่ฮู้นำพ่อ บ่ฮู้นำบิดา